สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคุยเล่นเก็นชินครับ หัวข้อในวันนี้คือ ระหว่างเป้ยโตและ Razor ปั้นใครดี ทั้งสองตัวละครครับ เป็นตัวละครธาตุไฟฟ้า ดาบใหญ่สี่ดาวทั้งคู่เลย ดังนั้นทั้งสองตัวตำแหน่งทับกันชัดเจนครับ คุณไม่ควรปั้นสองตัวแน่ๆ เพราะทรัพยากรคุณจะหมดไปกับอะไรที่มันเหมือนเหมือนกัน แต่ถ้าเกิดอยากได้ตัว damage หลักๆ ให้กับทีมครับ damage จ๋าๆเนี่ย ปั้น Razor คุ้มกว่านะฮะ ส่วนเป้โตเนี่ยเหมาะคนที่ชอบสาวใหญ่ ลูกเล่นเยอะลีลาแพรวๆครับผม อันนี้เนี่ยปั้นเป้โตได้ เนื่องจากเอออีกไม่กี่วันครับ เป้โตจะหลุดจากตู้ชายนะฮะ คือตู้ชายมันจะเป็นตู้จงลี่ เป้โตเนี่ยจะหลุด rate ไปดังนั้น ผมขอพูดถึงเรื่องเป้โตก่อนนะค่อยพูด Razor ที่หลังเผื่อใครดูแล้วตัดสินใจได้อยากเปิดเป้โตจะได้ไปเปิดทัน โอเค เป้โตมีความโดดเด่นยังไงคำตอบคือการเคาน์เตอร์ครับ ถ้าเล่นเป้โตแล้วไม่เคาน์เตอร์อย่าเล่นเลย เพราะการเคาน์เตอร์เป็นจุดเด่นที่สุดของเป้โตครับ skill counter ชื่อว่า Tidecaller ครับ เป็น skill ธาตุเมื่อกดค้างไว้จะเป็นการยกดาบขึ้นมาป้องกัน แล้วมี barrier เกิดขึ้นครับศัตรูโจมตีเข้ามาจะไม่รับ damage และในจังหวะที่รับการโจมตีของศัตรูครับ ถ้าปล่อยนิ้วจาก skill ทันครับ จะเป็นการ full counter ทำ damage ได้อย่างรุนแรงมากๆ แต่ถ้าหากกะจังหวะผิดทำ full counter ไม่ได้ ก็ฟันออกไปได้เช่นกันครับ เป็น damage ธาตุสายฟ้าเหมือนกันด้วย แต่ความแรงเนี่ยสู้ full counter ไม่ได้นะ ผมบอกว่าจุดเด่นของเป้ยโตคือการเคาน์เตอร์ถูกป่ะ ดังนั้นถ้าเป้ยโตไม่เคาน์เตอร์ครับ damage หายควบๆให้เป้ยโตเดินหน้าโจมตีเหมือนกับ Razor เนี่ย damage สู้ Razor ไม่ได้เลย การเคาน์เตอร์จึงเป็นจุดเด่นเพียงจุดเดียว ที่ทำให้เป้ยโตเนี่ยไม่เหมือนใครในเกมนะครับ ถ้าคุณไม่ชอบการเคาน์เตอร์ ไม่ชอบยืนเฉยๆรอให้ศัตรูโจมตีเข้ามาแล้วฟันกลับเนี่ย อย่าเล่นเป้ยโตครับผม คือไม่เคาน์เตอร์เล่นไม่ได้อะไม่ work เลย แต่ถ้าเกิดว่าคุณชอบแบบเฮ้ยเนี่ยผมกะจังหวะศัตรูเก่งนะ ผมจำ pattern ศัตรูได้แล้ว เดี๋ยวมันโจมตีตรงนี้นะ ผมยกดาบมาปุ๊บแล้วเคาน์เตอร์มานะ อย่างเงี้ยเล่นเป้ยโตสนุก โอเคป่ะ มันเป็นตัวที่ต้องการการจำ pattern ศัตรูบ่อย เห็นศัตรูง้างรอเคาน์เตอร์อะไรพวกนี้บ่อย เมื่อทำการเคาน์เตอร์ได้บ่อยครับ damage ก็จะพุ่งสูงขึ้น แต่เช่นเดียวกัน ถ้าศัตรูไม่โจมตีเรามา damage จากการเคาน์เตอร์ก็ไม่มี เป้ยโตจึงทำ damage ได้ค่อนข้างเบานะฮะ ถ้าศัตรูไม่มาโจมตีและให้เราเคาน์เตอร์ได้ แล้ว ultimate ของเป้ยโตล่ะ Elemental Burst Stormbreaker เป็นยังไง เมื่อกดใช้ครับจะเรียกสัตว์วิเศษมาวนรอบตัว การโจมตีหรือชาร์จโจมตีจะทำการยิงสายฟ้าชิ่งใส่ศัตรูด้วย อันนี้ได้ damage เพิ่มเติมฮะ แล้วก็ทำให้ตัวของเราเนี่ยโดนขัดจังหวะได้ยากขึ้น และลด damage ที่ได้รับลงด้วย ข้อดีของ Stormbreaker คือเมื่อเปลี่ยนตัวเป้ยโตออก Stormbreaker จะไม่หายไป เพื่อนเรายังได้รับผลประโยชน์จาก Stormbreaker อยู่ หมายความว่าถ้าจังหวะที่ศัตรูแบบไม่ค่อยโจมตีเราหรือแบบเรา ไม่จำเป็นต้องรับ damage จากศัตรูอะไรพวกนี้ฮะ กดใช้ Stormbreaker แล้วเปลี่ยนตัวให้เพื่อนมาเล่นต่อได้เลย กลายเป็นว่าเป้ยโตเนี่ยจะเป็นแนว support มากกว่าเป็นตัวหลัก ไม่ใช่ตัว damage หลักๆที่แบบยืนได้นานๆอ่ะ เพราะ บางครั้งเราก็รอเคาน์เตอร์ไม่ไหวอ่ะเออ แต่ถ้าเกิดคุณมั่นใจว่าคุณจับจังหวะดี เอาตัวอื่นทำ damage อยู่ดีๆศัตรูจะมันจะโจมตีแล้ว สับเอาเป้ยโตมาเคาน์เตอร์อย่างเงี้ยเล่นสนุกเล่นมัน โอเค นี่คือแนวทางการเล่นของเป้ยโตนะครับ ถัดมาเลเซอร์ เลเซอร์เล่นยังไง เลเซอร์เล่นแบบเดินหน้าฆ่ามัน เหมือนกับโนเอลอีกแล้ว คือ เลเซอร์เนี่ยเป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะเห็นแก่ตัวเลยแหละ เพราะว่าทุก skill ของเลเซอร์ครับ support ตัวเอง อย่าง Claw and Thunder เนี่ย ช่วยเรื่องของการทำ damage และฟื้นฟู Energy Recharge ให้กับตัวเองครับผม เมื่อ Energy Recharge ฟื้นฟูเร็ว เลเซอร์ก็สามารถเรียก Lightning Fang ซึ่งเป็น Elemental Burst ถ้าไม่ตายได้เร็วยิ่งขึ้น ซึ่งไอ้ท่า Elemental Burst ของ Razor เนี่ย Lightning Fang เนี่ย ทำ damage ตั้งแต่เรียกออกมา และ เมื่อเราทำการโจมตีครับ ไอ้วิญญาณหมาป่าที่เราเรียกออกมาเนี่ย จะทำการช่วยโจมตีด้วยความแรง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของ damage การโจมตีปกติอะครับ แถมเพิ่มความเร็วโจมตี เพิ่มต้านทานธาตุสายฟ้า มีระยะเวลาถึง สิบห้า วินาที cooldown ยี่สิบ วิ ข้อเสียคือใช้ Energy แปดสิบ ค่อนข้างเยอะอยู่ แต่เมื่อกี้บอกว่าเลเซอร์มี skill ที่ ชื่อว่า Call and Thunder ครับ skill ธาตุช่วยฟื้นฟูพลังงานตัวเองได้ ดังนั้น ใช้พลังงาน แปดสิบ ก็จริง แต่เลเซอร์ฟื้นฟูแป๊บเดียวก็เรียกหมาป่าสายฟ้าได้อีกแล้ว มันจึงสามารถเรียกหมาป่าช่วยโจมตีได้อย่างต่อเนื่องครับผม นี่คือความเก่งของเลเซอร์นะ ตีตีไปสักพักหนึ่งเรียกหมาป่า ฟันฟันไปหมาป่าหมดเรียกหมาป่ามาใหม่ ค่อนข้างจะเรียกว่า เก่งเลยอะเออ damage เนี่ยแรงมาก คนที่เล่นเลเซอร์ main จะรู้ว่าเลเซอร์เนี่ยทำ damage ได้ดีและต่อเนื่องขนาดไหน แล้วทำไมบอกว่าเลเซอร์เห็นแก่ตัว เพราะว่าหมาป่าของเลเซอร์เนี่ย Lightning Fang ไม่สามารถโอนให้เพื่อนได้ ถ้าคุณเล่นเลเซอร์ เรียก Lightning Fang ออกมาปุ๊บ คุณสลับตัวหมาป่าหาย อ้าว ไงงั้นน่ะ ไม่เหมือนของฟิตนะ เรียกออสปุ๊บออสอยู่ตลอด ไม่เหมือนเซียงหลิงนะ เรียกกูบ้ามาแพนด้าอยู่ ต่อให้สลับตัวก็ตาม แต่เลเซอร์ครับ เรียกวิญญาณหมาป่า หรือบางคนเรียกว่า Stand นั่นแหละ หมาป่าสายฟ้าเนี่ยออกมาแล้ว สลับตัวหมาป่าหาย ดังนั้นคุณต้องเล่นเลเซอร์เป็นตัวหลัก คุณอาจจะเอาตัวอื่นมากดท่าใช้เคย่า กด น้ำแข็งรอบตัว ใช้เสียงหลิงกดไพโรนาโดเรียกไฟรอบตัว แล้วคุณปิดด้วยเลเซอร์เป็นตัวยืนสุดท้ายเนี่ยจะ work แต่ถ้าเกิดคุณเผลอสลับตัวปุ๊บเนี่ยเสียของนะครับ Lightning Fang หายอันนี้เซ็งเลยทีเดียว ในกรณีที่ทั้งเป้ยโตและเลเซอร์ศูนย์ดาวเท่ากัน การทำ damage ของเลเซอร์จะเหนือกว่าเป้ยโต ในกรณีที่หกดาวเท่ากัน เลเซอร์ก็ทำ damage ได้เหนือกว่าเป้ยโตเช่นกัน ดังนั้นครับ ถ้าคุณต้องการ damage แบบไร้เงื่อนไข เดินหน้าฆ่ามัน เดินหน้าไล่ฟาด ยังไงก็ตามเลเซอร์น่าเปิดหากว่าเป้ยโตครับผม แต่ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่มีสไตล์การเล่นไม่เหมือนใคร อยากเล่นโชว์ชาวบ้าน อยากเล่นแบบเฮ้ย เคาน์เตอร์ได้นะ รับ damage ฟันสวนได้เท่ๆเนี่ย เป้ยโตดู work กว่า ทั้งสองตัวครับ เล่นได้ทั้งคู่ แต่สไตล์การเล่นจะต่างกัน นั่นคือจุดแตกต่าง คุณเลือกตัวที่คุณชอบสไตล์การเล่นของมันครับ จะสนุกกว่า ถ้าเกิดคุณมี damage หลักอยู่แล้ว เช่นมีใครนะ ดีลุกเงี้ย อยากได้เป้ยโตมาเพื่อสลับตัวมาป้องกันแล้วเคาน์เตอร์สวยๆเงี้ย เล่นอย่างนั้นได้ แต่ถ้าเกิดคุณขาด damage หลักของทีมแบบจ๋าๆเลยแบบทีมผมไม่มี damage ดีๆเลย ทำยังไงดี เลเซอร์ครับ เป็นตัว damage หลักที่คนยืนยันกันหลายเสียงว่าทำ damage ได้ดีมากๆ โดยเฉพาะการทำ damage กายภาพเนี่ย เลเซอร์แรงสุดๆครับผม โอเค นี่แหละครับความแตกต่างของทั้งสองตัว ถ้าถามใจผมนะ ควรเปิดหาเป้ยโตหรือเลเซอร์ ผมเนี่ยแม้จะชอบสไตล์ของเป้ยโตก็ตามสาวใหญ่ลูกเล่นเยอะลีลาแพรวๆเนี่ย แต่ผมก็ยังคิดว่าการเปิดหาเลเซอร์เพื่อใช้งานเนี่ย work กว่าอยู่ดี ซึ่งตู้เลเซอร์เนี่ยจะเข้ามาพร้อมกับจงลี่ตอนเดือนธันวาต้นเดือนอ่ะเข้าเลย เก็บตังค์ไว้ที่อยากได้เลเซอร์มาใช้งาน ส่วนถ้าอยากให้ส่วนถ้าเกิดจะต้องแนะนำว่าเฮ้ยต้องเปิดเลเซอร์สักเท่าไหร่ดีเนี่ย อย่างน้อยครับ ควรจะเปิดให้ได้ประมาณสักหนึ่งดาวอ่ะ เออหนึ่งดาวอ่ะ เลเซอร์เก่งเลย หรือถ้าเกิดชอบเล่นเลเซอร์สายคีครับ ก็สองดาวก็ได้ แต่ไม่ว่ายังไงก็ตามเลเซอร์อ่ะศูนย์ดาวก็เก่ง บอกเลยศูนย์ดาวก็เก่ง damage ได้ดีอยู่แล้ว ได้มาก็เล่นเถอะ ถ้าขาดตัว damage หลักจริงๆ ส่วนเป้ยโต อืม เดี๋ยวขอดูแป๊บนึงนะ เป้ยโตเนี่ย กี่ดาวดีเหรอ คือเป้ยโตที่เด็ดมันอยู่ที่ skill Tidecaller ครับ ดังนั้นเนี่ย ถ้าเกิดอยากใช้จริงๆนะ ควรจะได้อย่างน้อยสามดาวอ่ะ เพื่อเพิ่มเลเวลของ Tidecaller จะได้เคาน์เตอร์ได้แรงๆ แต่ถ้าเกิดไม่ไม่ได้ดาวเลย ก็เล่นศูนย์ดาวไปเลยครับ รอในเคาน์เตอร์ได้เช่นกัน โอเค เคลียร์นะ สรุป ตอนท้ายก่อนจากกัน ชอบ damage เล่นเลเซอร์ ชอบลูกเล่น ชอบเคาน์เตอร์ เล่นเป้ยโตครับผม ตามนี้สำหรับคลิปนี้ครับ ใครมีข้อสงสัยอยากพูดคุยอะไร คุยได้ในช่องคอมเมนต์ด้านล่าง อยาก request ตัวไหน อยากบอกว่าอยากได้ดูคู่ไหนมาจัดเปรียบเทียบกันนี้อีก ก็บอกได้ในคอมเมนต์นะครับ ส่วนคนที่ถูกใจ อย่าลืมกดไลค์ subscribe ไว้สำหรับวันนี้ปาลาขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม บ๊ายบาย